ทำอย่างไรถึงจะร่ำรวย ผมว่านี่เป็นคำถามที่คนส่วนใหญ่นะครับเป็นคำถามที่ เราเองเนี่ยนะคิดอยู่ในหัววนเวียนวนเวียนนะครับแต่กับชาวยิวเนี่ยนะครับเขาก็ให้ความสำคัญนะครับกับในเรื่องของการบริหารจัดการภายใน ในตัวเองซะก่อนนะครับเขาเองเนี่ยนะ มักจะมุ่งหวังนะครับสร้างสภาพแวดล้อมเนี่ยนะที่เปี่ยมไปด้วยมิตรไมตรีนะครับแล้วก็ปราศจากในเรื่องของความขัดแย้งนะบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะเหมาะสมกับ ที่เราเนี่ยนะจะหาเงิน ได้มากที่สุดนะครับนี่เป็นแง่คิดนะแง่คิดหนึ่งของชนชาติยิวนะครับ ชาวยิวเนี่ยนะเชื่ออยู่เสมอว่า อัธยาศัยไมตรีเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งแล้วก็ เงินตรานะครับเพราะการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยนะครับกับผู้อื่นนะมันก็จะทำให้ธุรกิจการงานของเราเนี่ยนะหรือว่าธุรกิจที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้นะครับเขาบอกว่าการดำเนินธุรกิจเช่นนี้เนี่ยนะจึงจะเป็นการยึดในเรื่องของไมตรีนะครับเป็นหลักนะแล้วก็ความดีในแนวทางในเรื่องของการดำเนินการนะครับของชีวิตเนาะมันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องเล่าหนึ่งนะครับของคุณลุดวิกนะครับนะเป็นนักอุตสาหกรรมชาวยิวเนี่ยแหละนะครับที่เป็นคนที่เก่งกาจในเรื่องของการหาเงินเนี่ยหาตัวจับได้ยากเนี่ยคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เมื่อคุณลุดวิกเนี่ยนะครับก้าวเข้าสู่ แวดวงอุตสาหกรรมนะครับโดยใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยนะโดยไม่ได้ใช้ในเรื่องของเงินทองเลยนะครับคุณลุดวิกเนี่ยเกิดที่เยอรมนีนะครับในปี 1839 แล้วนะแล้วก็อพยพเนี่ยไปในประเทศอังกฤษในภายภาคหลังนะครับในขณะที่คุณลุดวิกเนี่ยนะครับทำงานเนี่ยนะร่วมกับคุณบุนเซ่นนะครับนะนักเคมีชื่อดังในสมัยนั้นนะครับใน ช่วงที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยไฮเดนเบิร์กนะครับ ตัวคุณลุดวิกเนี่ยนะเขาก็ได้ค้นพบการกลั่นกำมะถันเนี่ยออกจาก เขาเรียกว่าสสารบางอย่างเนี่ยเขาก็จึงนำวิธีการนี้เนี่ยนะครับไปยังประเทศอังกฤษด้วยนะหลังจากผ่านมรสุมชีวิตเนี่ยต่างๆนานานะครับเขาก็ได้ค้นพบนะบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยที่ยินดีร่วมมือกับเขาในเรื่องของความสามารถของเขาเนี่ยนะครับนะเขาก็ ทำให้เกิดนะ ผลงานหนึ่งแล้วก็จดสิทธิบัตรนะครับนะซึ่งสิทธิบัตรเนี้ยนะมันเป็นสิทธิบัตรที่มีคุณค่าทางธุรกิจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยหลายแห่งนะครับในสมัยนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องการเนี่ยนะไอ้ภูมิปัญญาตรงจุดนี้เนี่ยนะมันก็เลยทำให้คุณลุดวิกเนี่ยเกิดความคิดที่จะทำธุรกิจเป็นของตนเองนะครับคุณลุดวิกเนี่ยเขาก็ตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยที่เขาทำเพื่อร่วมกับเพื่อนเนี่ยนะครับนะก็คือ ลิขสิทธิ์ในการใช้น้ำแอมโมเนียเนี่ยทำให้เกิดเกลือเนี่ยนะครับให้กลายเป็นโซเดียมนะไบคาร์บอเนตนะครับทำให้เขาเนี่ยนะเป็นผู้ร่วมนะคิดค้นนะครับแต่ไอ้วิธีการนี้เนี่ยนะมันยังไม่สมบูรณ์แบบแต่คุณลุดวิกก็ยอมนะที่จะจ่ายเงินเนี่ยซื้อนะสิทธิบัตรตรงจุดนี้ไปนะครับนะด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปนะครับคุณลุดวิกเนี่ยก็ซื้อที่ดินแปลงหนึ่งนะในเมืองวินนิงตันนะครับนะของประเทศอังกฤษนะครับนะเขาบอกว่า ตัวคุณ ลุดวิกเนี่ยนะครับก็ เริ่มที่จะคิดที่จะสร้างโรงงานนะครับแล้วก็คนละแวกนั้นเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามันมีสารเคมีเนี่ยนะจากโรงงานมันจะทำลายสภาพแวดล้อมหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยโอ้โหคุณลุดวิกก็เจอปัญหาแรกนะครับว่าเฮ้ยเจอคนมาต่อต้านในเรื่องของการที่เขาจะสร้างธุรกิจนะครับ เขาเองเนี่ยก็มีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะ อยากให้ คนละแวกนั้นเนี่ยนะมีมิตรไมตรีกับเขาเขาก็เลย จ้างคนแถวนั้นเนี่ยนะครับสร้างโรงงานนะครับหรือว่าเป็นพนักงานในโรงงานนะครับคนแถวนั้นก็โอเคอย่างน้อยเนี่ยมันก็ได้เงินได้ทองเว้ยนะครับในระหว่างสร้างโรงงานเนี่ยนะครับ คุณลุดวิกเนี่ยก็ได้ทำการทดลองเนี่ยในเรื่องของสิ่งที่เขาจดสิทธิบัตรร่วมกับเพื่อนของเขาเนี่ยนะครับให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะเขาก็ทดลองแล้วทดลองเล่าก็ล้มเหลวไปล้มเหลวมานะครับเขาจึง ตัดสินใจเนี่ยย้ายไปอยู่ในห้องทดลองเลยเพื่อทำงานเนี่ยนะทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วก็ทำการทดลองเนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่านะครับในสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็นะเจอวิธีการแก้ปัญหา ในที่สุดนะครับถึงแม้ว่าทุกอย่างเนี่ยจะดำเนินการไปได้ด้วยดีนะครับคุณลุดวิกก็ยังเกรงว่าจะเกิดปัญหานะเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยก็ คิดอยู่เสมอนะว่าถ้าว่ามันมีปัญหาเนี่ยนะก็ให้คนเนี่ยสั่นกระดิ่งนะครับนะถ้าพอมันสั่นกระดิ่งแล้วเนี่ยนะกระดิ่งก็จะดังนะครับผ่านมายังห้องที่เขาพักนะครับเขาก็จะรุดหน้าเนี่ยนะครับสามารถเนี่ยไปช่วยในเรื่องของโรงงานได้ทันทีนั่นก็เป็นเรื่องของ200กว่าปีมาแล้วเนาะนะครับมันก็ต้องใช้ระบบนี้คุณลุดวิกก็ทุ่มเทนะครับเป็นอย่างมากนะครับมันก็ เจอปัญหาต่างๆนานานะครับปัญหาในเรื่องการขาดเงินทุนนะปัญหาในเรื่องการ ปริมาณการผลิตนะครับต้นทุนลดลงต่ำนู่นนี่นั่นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันก็ มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นมานะครับ มันเป็นเหตุการณ์พลิกผันนะครับว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเริ่มนะฟื้นตัวแล้วก็ทำการผลิตเนี่ยเพิ่มได้มากขึ้น3เท่านะครับต้นทุนก็ลดลงนะยอดผลิตก็เพิ่มมากขึ้นเขาก็มั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไปควบรวมกิจการนะครับกับคุณ จอห์นเบอร์เนอร์นะครับนะก็กลายเป็นหุ้นส่วนกันนะครับแล้วก็ ขยายธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคุณลุดวิกเนี่ยนะครับก็ ทำให้ธุรกิจการงานของเขาเนี่ยหรือว่าธุรกิจในเรื่องของโรงงานของเขาเนี่ยนะครับผลิตนะ โซดาไฟได้เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขาเองเนี่ยมีเทคนิคการผลิตโซดาไฟที่เหนือกว่าคู่แข่งมากๆนะครับทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ปรับปรุงนะครับนะบริษัทให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกจ้างของเขานะครับเขาเองเนี่ยก็เริ่มให้นะ ในเรื่องของค่าจ้างเนี่ยนะมากยิ่งขึ้นนะครับคนงานของเขาก็ทำงานเนี่ยนะได้มากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยที่ได้ซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับ ทำให้เขาเนี่ยมีลูกจ้างที่ขยันทำมาหากินเนี่ยนะครับให้กับตัวเขาเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับคุณลุดวิกเนี่ยก็กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จนะมีชื่อเสียงแล้วก็มีเกียรติยศเนี่ยมากมายนะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยไฮเดลเบิร์กนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยนะได้ปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยนี้ส่วนมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์นะครับก็ต่างมอบปริญญาเอกนะด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอักษรศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์ให้กับคุณลุดวิกนะครับแหมก็อย่างว่าเนาะแหมทั้งเก่งทั้งรวยนะครับแล้วก็ ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็ยังได้มอบเครื่องราช อิสริยาภรณ์เนี่ยให้คุณลุดวิกอีกด้วยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่า ไอการที่เขาจะมั่งคั่งร่ำรวยได้เนี่ยมันก็คือการที่เขามีอัธยาศัยไมตรีต่อผู้อื่นนะครับเนี่ยถือว่าเป็นเคล็ดลับของคุณลุดวิกด้วยนะครับที่จะก้าวพาให้เขาเนี่ยไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็ ทำให้เขาเนี่ยเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยในประเทศอังกฤษนะครับประเด็นสำคัญของกลยุทธ์นี้เนี่ยก็คือการที่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเรานะครับปฏิบัติต่อผู้อื่นเนี่ยด้วยความสุภาพอ่อนโยนนะครับลักษณะของคนผู้นี้เนี่ยนะครับ หรือว่าคนที่ปฏิบัติกับคนอื่นเนี่ยได้เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยทำธุรกิจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะมั่งคั่งร่ำรวยได้ยิ่งขึ้นนะมันก็เหมือนตอบโจทย์ในคำถามแรกเนี่ยนะครับว่าทำอย่างไรเราจึงจะมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับนี่คือภูมิปัญญาที่ชาวยิวเนี่ยมอบให้กับ เรานะนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับถ้าเราเอาไปปรับใช้นะเราก็มีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างคุณลุกวิกเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับมั่งคั่งร่ำรวยนะสมความปรารถนาทุกประการนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดๆไปขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ